ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแบรนด์เกณิกาเฮิร์บ มีบริการวางจำหน่ายแล้ว ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ มีขายปลีกและขายส่ง ขายแบบเซ็ตเล็กและจัมโบ้เซ็ต มีแชมพูแบบก้อนแบบน้ำและเซรั่ม สำหรับดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ มีสบู่แบบก้อนแบบน้ำและโทนเนอร์ สำหรับดูแลผิวหน้าและผิวกาย เมื่อซื้อครบ ห้าร้อย บาท แถมฟรีสมุนไพรดีท็อกซ์หนึ่งขวด และเมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาท แถมฟรีสมุนไพรดีท็อกซ์สองขวด สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า หก สาม สาม เอ ไอ เอส และ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า หนึ่ง หก ดีแท็ก จากนี้เราขอนำเสนอ ให้ท่านได้รับชมตัวอย่างผู้ใช้จริง จากแบรนด์เกณิกาเฮิร์บ เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่ารูปภาพที่ทางแบรนด์เกณิกาเฮิร์บได้นำมาเสนอน่าจะสมเหตุสมผลและชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ